อ่ะสวัสดีครับพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ดังแดงนะครับวันนี้มากิน ตับสดๆนะครับเราก็จะมี เสือห้องไห้นะครับเนี่ยเสือห้องไห้จะติดกับกระดูกกระดูกอึกหย่อนนะครับ กระดูกอึกหย่อนนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอหั่นก่อน อ่ะมาครับพี่น้อง พอดีว่าไม่มีเขียงนะครับหั่นก็หั่นแล้วนิดเดียว เสือห้องไห้สดๆ
เอาตับแข็ง
เดี๋ยวข้าวคั่วฮะ อืม อร่อยเนี่ยของเขา ทำได้ว่ะ
เขาเขามาปิดปลา แกนไม่เธอเอาผิดน่ะ
หืม
ปลาไปถ่ายแล้ว
เพราะว่า
ไม่ปิดปลา
ตับสดๆครับ ข้าวเหนียว อืม ทำได้เอามั้ง เนี่ยเขาห้องสือห้องไทยเนี่ยอึกเนี่ย เหลืองขึ้นมาขึ้นมาอืม
ห้องไห้ ห้องไห้นี่ก็
อืม ทำได้ยังไงเออ แต่ว่ามันพูดอย่างเดี๋ยวมา ก็คงตึงไม่ลงอ่ะ อืมมาทำด้วยแน่ ทำด้วย
ท้องหนังท้องนี่ก็
อันที่หางนั่นน่ะเรื่องเหลืองหนึ่ง เนี่ยในทุ่งนานะครับ บรรยากาศยามเย็น ตับมันไปได้หัน อืม
หันตับไหมอ่ะ มาบอกว่า
มามาเลย
ดิฉัน
กินตับวัว
เนี่ยผักผัก
ใจสิบเอ็ดหลัง สิบเอ็ดหลังไปสามค่าย อ๋อเฮ้นั่นอ๋อเฮ้นั่นชื่อว่ามาเลยนั่น
เฮ้อห้ามในตาในอึกหย่อนน่ะ
ว่าสุดที่กัน
อ๋อจ้าค่ะ
เนื้ออึกหย่อนอ่ะฮะ
อืม
ถ้ามันมีมันมีหางมันไม่เพียง ในน้ำจิ้มขมๆ
มาชุงคะอะไรวะ
อืม อ่ะ แกงข้าวเหนียวแซ่บ
มันตับนั่นลูก
กลับมา
อืมอันนี้อันนี้มันจะไขมันน้องมันเป็นเนื้ออึกเนื้อหางก็น่ะเนื้ออกมูชั่ว อันอึกหย่อนนั่นน่ะ อ่ะรู้ฮะตับมันหันหยาบนะฮะ
ผ้ามันนั่นนะ เดี๋ยวไปไปหันผ้าก่อนเนี่ย
น้ำมันหมดละ
นะครับ อืม
ให้ชวนทำป้ออะไร
เดี๋ยวต่อกันนี้
อะไรวะ
อืม
ยักไหลเลย
อืม มันเป็นน้ำเปล่านะมันจะลองนะ
จะ
เราเรามีอยู่ ต้องอย่างนี้อีกอ่ะ
อืม อืมอืมข้าวเหนียว
ต้องอย่างนี้ ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวอร่อยมาก เขาเขาให้หนึ่ง
กับปุ้งก่อมามาปังหันนึกเอาปุ้งก่อมาหน่อยรุ่นปุ้งก่อหันก่อนปุ้งก่อ
อันนี้ทำเอาในป่านะ จะในนานะ
อืม
อืม อร่อยมากเลยเหนียวก็เหนียวมาก
น้ำมันยัง อืมดีมีจอก
เป็นข้าวอีสานภาคใต้นะ นี่คือตับอ่ะ
อืมนี่จะหวาน
อืม เนื้อ
คำจำอ่ะ
อืม
น่าแต่ไม่ทำฮะ อืม อืมพองพอง ซึ่งไหนหากินยาบ้าง
อืมอืมมามันนะ
เออใช่มันจับจับเนื้ออึกมา
อ่า
อืมตัวซื้อเนื้ออึกมาจับมา
คืออึ้งอะไร
นะครับ อืม ไม่ต้องหวานเดี๋ยวมาใช้เรือกันนะมึง
อ้าวเพิ่งก่อนเนอะ
มึงก็เป่า
แม่คนละเยอะ
อ๋อ
อืมช่วยหน่อยนะอืม
แต่คมนะยังน้อยคือ
คนมาบ้าน
แน่นอนนะ
นี่ปลาหน่อย
อืมเห็นไหมอันนี้หวานไหม
อืมมันนึง
น้ำในยังหมดหม้อ
อย่างจ้ามากินตับลิบวะ
หายใจมาเลย
ฮะ
ไปด้วย
คำกินวะ
ว้า คำนี้
ถ้ามันจังกินแดงเขาใช่
จังจัง
คนไปเรียนน้ำเนี่ยวะ
โอเค ชิ้นชิ้นเนี่ย
คนไปหาเนี่ยก็
มันดีมันมีมูลหมด
ก็มันกินได้แล้วห้าม
กำปิกเลยมั้งมั้ง มันหายใจกันแล้วนั่น
นะครับ
ทำไมปังทำ
กัน
กับปันนี่เจ้าข้ามกัน
อืมอืมอืม
นี่ครับ
หาแน่นอนนะ
นี่นะครับ
อืม
นี่ก็ครับนี่ก็ครับ
เข้าไป ก็ไม่เอาครับ
ตอนนี้คนนึงเลยเด้อ แค่นั้นกินแล้วน่ะ
มาไม่รู้ จะขมขม
ไอ้เอางั้นน่ะอืม
อืมนี่เป็นมักอยู่
ลิงมันมากอะไร
มีเอาอย่างนั้น ไอ้ลิงมาเลย
เนี่ยรีบอะมาจำได้เลย
ตับน่ะกินด้วยบานนะบานเขา
ตับตับ
ห้องอย่างก็น่ะ
หืม
ห้องอย่างก็
ไหน
อันไหน
สือสือสือห้องให้
อันนั้นซื้อห้องให้ว่ะมึงให้
ร้องไห้อืม
มึงห้องมันเนื้ออกน่ะ
อืม
เนื้ออกวัว
ชื่อร้องไห้ อืม
มีเรา
อืมอืม
ตับสด
ตับเชียงมาแล้วเราน่ะ ชิงไปชิงมาเตาเดี๋ยวน้องวัน
อืม นั่น
เนื้ออกหวานหวานไปเจ้า
น้ำเหี่ยวฮะ
อ่าก็คนเนาะ
น้ำเหี่ยวน้ำเหี่ยว
อืมก็พอว่า
ทำไมอ่ะโอ้เตียงเขานักขนาด
อืมนี่คือ
พี่หมวยถ้าไปไปถั่วเกี่ยวอะไรนะทางไหนวันอ่ะ
อืมใช่ปะ ไม่พันกินได้หรอก
อืม
อร่อยมากเลย
อะไรมาก
ไม่มาตีเข้า พี่ชายก็ ที่ซอยจุมากินนะฮะ มาเถอะ
นี่นะครับ อืม
อืมแซ่บๆบำรุงเลือดนะเนี่ย
อร่อยครับ แซ่บ แซ่บมากเลย
ไอ้นี่เมื่อยิบทองคอเมื่อไก่ก็จบก็จี้หุ้งป๋องเอามากันเนี่ย
เอ้ยใช้什么啊？没么
อ่าคมหน่อยนะ
อืมขมใส่อีกนึง
อืม
เอาหัวติดตับนี่
เอ้ยเจ้าไหนถองอะไรก็ได้
อืม
อืมอืม
อืมกันไหนคม
อืม
แต่หัวตีนไฟให้กัน
เออกันไหนคมนะ
โลไอ้ถงให้กำหมดเลยนะ
ก็ว่างวันไหนว่างคมนะร่าง
มีเราหรือบ่ <coughs> นี่
ว้าวเกี้ยวนะไขมันจะแตกในปากตึบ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 นะฮะอร่อยหอม
หวานหวานอืม
น่าผมให้ผม
เดี๋ยวจะ
อืมอืม
กินพวกนี้
กินแม่
อืม เฮ้อเป็นยังไง
เนี่ยถ้ามี
เนี่ยของฟัง
ถ้ามี ตุ่มก็ต้องทำอย่างนี้ก็
ของฟัง ใส่ของฟังหน่อยเนี่ยปกติเข้า
อืม หั่นบนนู้น
อืม
อืม
ของฟังของฟังเข้า
เจ้าคมคม
ทำทำทำ
น่ะคมอ่ะมันก็
อืม
ที่เรา ที่ไหน
มันเออเฉยกันเลยมันก็มันมักคม
เอาเลยจัดเลยนะครับ
อืมนั่นแหละนะ
อืม
อืมอืมอร่อยมาก
เออนั่นแหละแต่ละ
อร่อยมากเลย
อืม
อร่อยสุดยอด
อ่าเออนั่นแหละ
อร่อย
อืม
มันจากในปากเลย
อืมเวลาเคี่ยวเข้าไปเอายำเข้าไปอร่อยตึบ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 นะฮะ
อร่อยมากดูตับๆเลย มันระเบิดอยู่ในปากเลย
เนื้อไก่สู้เนี่ยมันไรอ่ะ
อืม
อืมมันต้องอย่างนี้ นะ
อ่ะ
อืมแซ่บบ่
เออนั่นแหละ
อืมอืม
แซ่บบ่
เชื้อไฮเราชอบกินเนี่ยเมืองไทยหากินยากมันเนื้อโตมันมีอีกไม่รู้
แซ่บอืม อืม
เขาว่าเชื้อไฮเขาเรียกก็แบบฮะ
เยี่ยมมากเลย
อืม
เขาบอกว่า ผู้เสื่อมได้กิน ผู้เสื่อมได้กินแน่เชื้อห้องให้แบบนึกว่าหนาละมันมีตูงก็เห็นนั่นจากไหนอันบานไอ้เปิ้ล เนื้อตัววัวน่ะ
เคยกินจังเลย
เมื่อไหร่มาถึงมา
อืม อืม
เนื้อเตียนบานไอ้เปิ้ลเนื้อตัววัวไม่ได้อันไหนก็นั่นอึกหย่อนก็ว่าบานเปิ้ล ประมาณ
มันจริงๆเนาะ
มันจังถือดีเดียว
มันเคียง อะไร ถือนั่นถือนั่น
เอามือยกคำ
เอาตกไปเลย
กวนกวนเออ
ตกไปเออ
อืมตอดจะไม่ยอม
เจ้าของตดจ้ะ ไถนั่นน่ะเท้าคนเขาน่ะ ไถเขามาตุนตันตั้งมัน
ก็มือไทย
ปัง
แล้วก็ใช้หนึ่ง
อืมอะไร
จับ
โอ้ย เนื้อปอน
เอากันเลยมันกันเนี่ย
ยัง
เอากันเนี่ยกันทางกันเนี่ย
กัดเบี้ยงเออ
เดี๋ยวไปห่างเลยเนี่ย
เป็นหางเสือก็เอาไว้นะก็ขุดดินไว้แบ่งแล้วมันก็
อ๋อ จะกล้าเป็นยังไงกัดทาง
มันกัน อืม
จะไหนอยู่ไหนมัน
อืม มันเอาติดมันกินเอาข้าวกันหรือกินมันมันนี่นึง
อ๋อด้านปัดเขาอ่ะ
อืมวางมือกันมือ
บอกไทยที่ผมพ้อง อือฮึ
งานงานเนี่ย
ตับเลือกกินเตียนมองงัดแน่ครับ บรรยากาศในทุ่งนา
ทุ่งนายาวเลย
อืม มาตีเข้าครับ
แค่มาว่าเลยนะ ตั้มน่ะ
อืมมาตีเข้าครับตรงนั้น
มาคนเขา
แล้วทีนี้รู้ที่ครับไอ้ตรงนั้นนะตรงที่ข้างนอกนู่นนะเขาก็จะเอาถุงเข้าตรงนี้ไป ไปใส่รถข้างนอกนะฮะรถใหญ่เลย ตอนนี้บรรยากาศก็จะตกดีนะครับ มันก็จะกลับบ้านนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับ ชอบจริงขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ นี่คือบรรยากาศในทุ่งนาค่ะ